สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ปลาทูน่านี่เห็นไหม วิธีกินนะครับปลาทูน่า จะกินเลยดูน้ำจิ้มนะครับ นี่น้ำจิ้มรสเด็ด อืม บูด เยี่ยมหวาน
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากๆ นี่เลยครับ ตามด้วยอันนี้เลยนะครับ ปลาหมึกไข่ อืม อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง นี่เห็นไหม
ไม่ไม่น้องไอ้น้องกินลูกอะ
เราต้องตามด้วย
ไปเหรอ
อีกหนึ่งคำโตๆ น้ำจิ้มรสจัดๆอย่างนี้นะครับ อืม
Birthday to you เอาจานมาเร็ว
ตามด้วยน้ำแดง
เจ้าบอจานขอมาดิ
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่กับเมนูต่อไป รอติดตามนะครับ บ๊ายบาย